ฝึกโยคะอย่างไรให้มีความสุขค่ะ ฝึกโยคะยังไงเราจะเลือกแบบไหนกันดีนะคะ เวลาฝึกโยคะแล้วเราถึงมีความสุข ฝึกในสิ่งที่เราสามารถทำได้ณวันนั้นค่ะ พูดง่ายๆเลย สามารถทำได้เลยทันทีณเวลานี้เดี๋ยวนี้ค่ะ ในบางท่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมคะคำแนะนำง่ายมากสำหรับนำค่ะ ไม่ทำค่ะ ในบางท่าถ้าเราทำไม่ได้ เราตึงเราเป๊ะเกินไปมันจะพาไปสู่ความบาดเจ็บนะคะ ไม่ทำแต่ให้เราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำท่านั้น ความอยากค่ะ ความต้องการจะพาเราไปสู่ท่าที่มันสวยงามเองนะคะทำในสิ่งที่เราอยากทำนะคะทำในสิ่งที่เราทำแล้วมันสบายใจอะ่ะ เวลาที่เราทำในสิ่งที่เราอยากทำท่าที่เราอยากทำแล้วเนี่ย พอสบายใจแล้วเราก็มีความสุข ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นในท่า forward bend forward bend คือท่ายืนแล้วพับตัวลงใช่ไหมคะ เราไม่ได้ทำแบบก้มตัวลงไปแล้วเนี่ยมือแตะพื้นได้เหมือนกันทุกคน บางคนจะมือแค่แตะเข่า หรือบางคนจะยอมงอเข่าแล้วเอามือไปแตะพื้น หรือบางคนนะคะ ก็อาจจะขาตึงก็จริงไม่ยอมงอเข่า แต่มือก็จะแตะได้ถึงหน้าแข้งอะไรแบบนี้ค่ะ ร่างกายคนเรามันจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย หรือบางคนจะทั้งงอทั้งแขนและทั้งเข่า ณวันนี้ณเวลานี้ณเดี๋ยวนี้นะคะทำในรูปแบบที่เราทำได้ทำในรูปแบบที่แต่ละคนทำได้ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน แค่นี้แหละค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขค่ะ แล้วพอความสุขสิ่งที่เป็นความสุขเล็กๆของวันนี้นะคะ พอทำใหม่ในวันรุ่งขึ้นสำหรับโยคะนะคะ พอทำใหม่ในวันรุ่งขึ้น ความยืดหยุ่น ความเหยียด ความตึงของขา ความงอของแขน หรือความการพับได้ของลำตัวอะไรแบบนี้จะมีมากขึ้นในทุกๆวัน อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของร่างกายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราเลือกทำในวันนี้นะคะทำด้วยความสุขทำด้วยความรู้สึกว่ามันอิ่มเต็มมัน happy อ่ะที่จะทำที่ฉันจะทำแค่นี้ฉันจะก้มตัวลงไปแค่นี้ทำด้วยความสุขค่ะ สิ่งที่เราจะตัดสินว่าเรามีความสุขหรือไม่นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งคือเราต้องการที่จะทำเราอยากทำอ่ะอยากทำอ่ะเจ็บนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ฉันอยากทำเนี่ยค่ะ คือความรู้สึกดีๆของสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่โดนบังคับจากใคร ลองเลือกดูนะคะ โยคะฝึกได้ค่ะ ฝึกเลือกฝึกค่ะในทุกๆวันฝึกแบบมีความสุข พอทำอะไรแบบมีความสุขให้สังเกตร่างกายนะคะ พอทำแบบมีความสุขแล้วเราจะสามารถทำได้ทุกๆวันค่ะ เหมือนที่นำค่ะนำก็จะฝึกสามารถฝึกแอชแชงกาได้ทุกๆวัน เพราะนำทำแล้วมีความสุข มันไม่ได้มีคนมาบังคับนำมากมายว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบ fix เป๊ะท่านะคะ ไม่มีค่ะก็คือทุกคนเขาก็คุณครูเนี่ยที่เขาดูเราเขาก็จะรู้ว่าเราทำแค่ไหนความสามารถของเราณวันนั้นๆเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะทำแล้วมีความสุขทำแล้วรู้สึกดีทำแล้วเนี่ยฉันต้องการที่จะทำแบบนี้ในวันนี้ เรียนรู้จากตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องเรียนรู้จากใคร ทำสิ่งที่ happy ทำสิ่งที่ต้องการแล้วโยคะฝึกยังไงโยคะก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ พบกันในคลิปสุขภาพที่ดี คลิปสุขภาพแบบนี้แบบของนำมาทีไรนี่คือสุขภาพดีทุกครั้งค่ะ พบกันค่ะ